Mtl และ ดี ที แอล คืออะไรนะครับ เริ่มจากสวัสดีและยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Cuppvape นะครับ วันนี้เราอาจจะมาเจอกันในรูปแบบที่อาจจะแปลกหูแปลกตาไปนิดนึงนะครับ ซึ่งปกติแล้วเราก็จะมาแกะกล่องบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่า Pod System ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราถือโอกาสที่จะมาแนะนำสาระเพิ่มเติมและกันสำหรับคนที่ใช้งานเจ้า Pod System แล้วยังไม่รู้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีอิทธิพลกับเรามากๆนะครับ ไม่ว่าจะออกไปข้างนอกนะครับ ก็จะเห็นคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยหรือสูบ Pod System เนี่ยเยอะมาก หรือแม้กระทั่งไปสังสรรค์ก็จะมีคนตั้งไว้บนโต๊ะเหมือนเป็นแบบ gadget หรือเป็นพ็อปอะไรสักอย่างไปแล้วนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันแพร่หลายมากๆเลยนะครับทำให้คนเนี่ยอยากใช้งานมันเยอะนะครับ ซึ่งเชื่อไหมว่าที่ผมบอกว่าคนใช้งานเยอะเนี่ยร้อยละ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่รู้วิธีการทำงานแล้วก็ไม่เข้าใจวิธีการใช้งานที่แท้จริงเลยนะครับ บางคนเนี่ยเอาน้ำยา Freebase เข้ามาใส่ใน pod ที่ค่าโอห์มสูงๆ แล้วก็มาบ่นกับผมว่าเฮ้ยมันจืดจังเลย มันใช้งานไม่ดีเลยกลับไปสูบบุหรี่ดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะครับคอนเทนต์ในหมวดหมู่นี้เราก็จะสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนที่ใช้งาน Pod System เนี่ยได้ใช้งานมันอย่างถูกวิธีไม่เป็นอันตรายและมีประสิทธิภาพมากที่สุดละกัน ใน อี พี แรกเนี่ยเราจะเริ่มจาก basic basic พื้นฐานก่อนเลยนะครับ คือเจ้า Pod System หรือบุหรี่ไฟฟ้าพวกนี้เราจะแบ่งการสูบออกเป็น สอง แบบหลักๆนะครับ คือ Mtl และ ดี ที แอล นั่นเองอ่ะคุ้นหูกันแล้วใช่ไหม Mtl และ ดี ที แอล คืออะไรนะครับ เริ่มจาก Mtl กันก่อนนะครับ Mtl เนี่ยคือการสูบแบบ mouth to lung นะครับ ปากสู่ปอดนั่นเอง คือการสูบแบบบุหรี่จริงเลย ใครสูบบุหรี่แล้วอยากเลิกบุหรี่นะครับ แนะนำวิธีนี้นะครับ คือการสูบเข้าไปกักไว้ในปากก่อนนะครับ ซืดลงมาแล้วค่อยปล่อย วิธีการสูบเนี่ยเราจะแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนหลักๆแล้วกันนะครับ หนึ่ง สูบไปกักไว้ที่ปาก สอง ซืดลงปอด และ สาม ปล่อยมันออกมานั่นเองนะครับ วิธีขั้นตอนจะมีประมาณนี้นะครับ ดูไปพร้อมกันเลยแค่นี้นะครับ สูบกักไว้ที่ปาก ซืดลงปอดและปล่อยมันออกมา เหมือนบุหรี่เป๊ะๆเลย ซึ่งการสูบแบบ Mtl เนี่ยเราจะใช้งานกับ pod ที่ยิงไฟต่ำๆ ช่องลมแคบๆนะครับ ค่าโอห์มที่สูงและเล่นกับน้ำยา salt นิโคตินนะครับ หรือน้ำยาที่นิโคตินสูงๆ ซึ่งมันจะให้ feel เหมือนบุหรี่นะครับ ใครที่อยากจะเลิกบุหรี่ผมแนะนำวิธีนี้นะ ซึ่งใกล้เคียงบุหรี่จริงมากๆนะครับ ข้อดีของมันคือควันน้อยและอิ่มนิกนะครับ ซึ่งควันน้อยเนี่ยก็อาจจะมีข้อดีในการที่เวลาที่เราจะใช้ในที่สาธารณะอะไรเงี้ย แต่แต่จริงๆก็ไม่ควรใช้นะ Pod system หลักๆที่แบบว่าใช้งานในด้านนี้ได้ดีก็อาจจะเป็นพวกแบบ Caliburn G Coco วี ทู อะไรพวกเนี้ยนะสามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับคือ ดี ที แอล หรือ ดี แอล นั่นเองนะครับซึ่งย่อมาจาก Direct Lung ดูดลงปอดเลยซึ่งวิธีการสูบของมันเนี่ยผมแบ่งให้เป็นสองขั้นตอนหลักๆนะครับคือการสูบเข้าไปและปล่อยออกมา <laughs> แค่นี้ไม่รู้จะแบ่งทำไมนะครับสูบเข้าไปแล้วปล่อยออกมาเลยนะครับการสูบเนี่ยทำง่ายๆผมให้ทริคอย่างหนึ่งมันเหมือนการเราสูดลมหายใจแล้วถอนหายใจออกมาแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวสูบให้ดู แค่นี้เลยนะครับแตกต่างจาก mouth to lung ยังไงดู mouth to lung อีกทีนะครับสูบเข้าไปกักไว้ที่ปากซื้อลงปอดแล้วปล่อยออกมา อ่าวิธีมันจะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งการสูบแบบ ดี ที แอล เนี่ยเราจะใช้งานกับ pod ที่ยิงไฟสูงๆนะครับค่าโอห์มเนี่ยต่ำ และใช้งานกับน้ำยา freebase เท่านั้นนะครับห้ามเอา Saltnic มาใช้เด็ดขาดเลยนะครับปริมาณของนิโคตินเนี่ยมันเยอะเกินไปข้อดีของมันนะครับคือเน้น feel แบบโล่งๆสูบแบบควันเยอะๆกลิ่นชัดนะครับคนที่ใช้งานแบบ ดี ที แอล เนี่ยเขาจะเน้นแบบกลิ่นชัดๆรสชาติหวานหอมอร่อยฉ่ำๆอะไรเงี้ยซึ่งบางคนก็อาจจะมามาเอามาฝึกในการที่แบบว่าเล่นควันอะไรเงี้ยทำควันวงกลมเล่นควันตุมๆอะไรเงี้ยก็จะใช้งานได้นะครับซึ่งหลายคนงงว่า pod แบบไหนใช้ ดี ที แอล pod แบบไหนใช้ เอ็ม ที แอล อันนี้เราขอจำแนกง่ายๆเลยจากค่าโอห์มนั่นเองนะครับถ้าเป็น pod ที่มีค่าโอห์มต่ำกว่า ศูนย์จุดหก ลงมาเนี่ยเราจะใช้ Feel ดี ที แอล ทั้งหมดนะครับอาจจะเป็น ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่งห้า พวก แดก พวก Smok Not เอ ก็อต อะไรพวกเนี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งอะตอมหยดสูบก็ตามนะครับหรือเป็นกล่องเนี่ยเราจะใช้เป็น ดี ที แอล ทั้งหมดเลยแต่ถ้าค่าโอห์มตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ขึ้นไปนะครับ ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสอง อะไรพวกเนี้ยเราจะใช้งานแบบ เอ็ม ที แอล นะครับแยกง่ายๆแค่นี้เลยซึ่งคอนเทนต์นี้ที่เราทำมาเราไม่ได้ต้องการจะมาบอกว่าเฮ้ยคุณต้องสูบ เอ็ม ที แอล นะเฮ้ยคุณต้องสูบ ดี ที แอล นะไม่ใช่นะครับเราทำคอนเทนต์นี้มาเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจการสูบของมันและแยกแยะแล้วก็เลือกเอาเองว่าอยากจะใช้ Feel เอ็ม ที แอล หรือ ดี ที แอล นะครับอย่างถูกวิธีอ่ะหวังว่าคอนเทนต์นี้จะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งาน Pod System อยู่นะตอนนี้ไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งถ้าใครที่ชอบวิดีโอแบบนี้สามารถกดไลค์กด Subscribe หรือกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับหรือใครที่มีปัญหาสงสัยอะไรสามารถเข้าไปถามพวกเราแบบส่วนตัวส่วนตัวได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอด แอด Cuppvape ข้างล่างนี้เลยนะครับจะมีทีมงานคอยตอบทุกคนอยู่หรือใครที่ใช้งาน Pod System แล้วอยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรดีๆหรือข้อคิดเห็นต่างๆนะครับสามารถไปคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับเผื่อที่เราจะได้สร้างสังคมเล็กๆเนาะในการที่เราจะมาแชร์ความรู้ดีๆหรือแชร์ประสบการณ์ดีๆกันนะครับมาถามมาตอบมาคุยกันแบบพี่น้องนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันขอบคุณครับ